เราติดคอมเมดี้แล้วก็รู้สึกว่าอืตัวก้ยเองก็ชอบการับก,การแสดงอ่ะการที่ได้รับโอกาสที่เราจะได้ทําอะไรที่นอกจากสิ่งที่คนคิดว่าเราจะทําได้ก้อยก็เลยรับอย่างรวดเร็วทันทีเคยค,ยคิดไหมว่าเราไปคุณต่อการแสดงแต่เราจะมารับบทจริงนะครับอาจจะไม่ได้คิดแต่ว่าเป็นอะไรที่ก้อยอยากทำก้อยรู้สึกว่าไม่ได้ ไม่ถึงอยากทำไปถึงก็ชอบทำอะไรใหม่ๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยตอนที่ป้อนเรียกไปคุยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเล่นเไปโฉบพี่ดีแล้วเพื่อนโพพินดีของเราคือคอิงฟ้ากับฟ้าเลศเห็นได้เล่าแล้วมีพี่อ้อมอีกอะไรเงี้ยก็รู้สึกโปรเจกต์น่าสนใจมากแล้วยิ่งไปกว่านั้นคือเนื้อเรื่องที่มันตีแผ่มันมันให้อะไรกับสังคมก่นกะ็มันเป็นประเด็นที่ที่มันมีอยู่จริงนะปัจจุบันแล้วก็เป็นอะไรที่ควรสังคมควรจะตั้งคำถามยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตก้อยอินอยู่แล้วครับไป ก็เพิ่งไปมีไปซอยขอบอยไปเดินคือไม่ต้องไม่ต้องไกลมากดูการเืองคือก็เดินใช่ก็เดินเข้าไปเลยไม่เดินฉับเลยแล้วเราก็ดูว่าโอเคพี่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 คาแรคเตอร์นี้เนี่ยเขาเขามีวิธีการในการอ็กเพรสยังไงในขณะเดียวกันเราเคยแบบไปทางแบบฝั่งสวนหลวงเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วอาชีพนี้มีหลากหลายแบบมากบางคนเขานั่งนั่งอยู่พี่พื้นแล้วเขาก็แบบแค่รอให้คนมาอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่บางคนแบบมาค่ะ เราก็ต้องถามว่าโบตันเป็นแบบไหนถ้าเป็นแบบไหนแล้วพี่ลูกกาแต่งตวัวหัวพี่ว่าเป็นแบบไหน,นแน่นอนแน่นอนไม่ไม่ซุปคปอรรู้สึกว่าตัวละครโบรตันเป็นตัวละครที่ที่เขาต่อสู้แล้วอยว่าเขารู้ว่าเขาทําสิ่งนี้มาเขาก็เป็นเหมือนอาชีพหนึ่งที่เขาต้องทําเพราะฉะนั้นน่ะเขาต้องใช้เรื่องรักให้ได้มากที่สุดอะไรประมาณนี้เพื่อให้ได้มาแล้วเขาก็รู้สึกว่าเราเกิดมาแบบนี้เราก็ต้องทํามันให้ดีที่สุดประมาณนั้น,นค่ะ โอ้โหสุดๆในคิดปกติเราเคยเห็นเต้นในออฟเตอร์บาร์ตี้แต่อันนี้มันต้องเต้นแบบว่าต้องไม่แบบบินลายบิลีลาหนูพูดตลอดว่าเต้นเดียวที่ฉนัดคือเต้นกับเพื่อนเต้นเที่ยวแต่ว่าอันใช้เต้นไปเรื่อยแต่อันนี้พ่อมันจริงจังเราก็รู้สึกว่าก็ท้าทายแต่ทำมยากไปยากมากเลยอ่ะด้วยกล้ามเนื้อเราคือหนูเป็นคนเส้นตึงมากด้วยกล้ามเนื้อด้วยด้วยด้วยเพลงด้วยสายด้วยแต่สิ่งเดียวที่ทําได้คือฝึกแล้วก็ตั้งใจแล้วหนูไม่รู้หนูก็ถามน้องเลยชาเลน พี่ว่าท่าเดียวที่ทําแปลกมากาน้องทําให้พี่ดูหน่อยกล้ามเนื้อจัดการยังไงก็รู้สึกว่าสมมติว่าร้องก็จะถามฟ้าฟ้าพี่ร้องมันแปลกก็รู้สึกว่าก็มทีมที่ดีแล้วมันช่วยซัพพอร์ตกันจริงจริงเน่ยมันเต้นไปแล้วมันต้องสวยแล้วมันต้องดูแบบว่ายอยู่ไม่ด้วยใช่คือมันอินเนอร์ด้วยแล้วร่างกายก็ไม่แปลกด้วยซึ่งหนูตัวแข็งอะพี่มันก็จะแปลกง่ายมากแต่ว่าเราก็ปรึกษาปู่ะครับอยากเชิญชวนให้คนติดตามแล้จะได้เห็นก้อยในลุคใหม่ เชื่อว่านี่เป็นมิติใหม่ของของซีรีส์ค่ะแล้วก็ถ้าสําหรับตัวก้อยก็ว่านี่เป็นอีกคาแรคเตอร์หนึ่งที่ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยสําหรับซีรีส์บางกอกคณิกานะคะออนวันที่8พฤษภาคมนะคะ2ทุ่มครึ่งพูดธศิรหัสนะคะทางวัน31นะคะแล้วก็อันคัดนะคะวันดีออริจินอลค่ะหลงเวลที่เราพดอุยพรจ้าดีครับเป็นยังไงรู้แลเหมือนแบบเกรงใจเออ จริงๆก็ตามนั้นเลยค่ะก้อยรู้สึกว่าสิ่งที่ก้อยโพสไปพ,พิมพไปสิ่งที่ก้อยโพสไปพ,พิมไปอะไรเงี้ยก้ค่อนข,ข้างชัดเจนในสิ่งที่ตัวก้อยพูดยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าอะไรที่มันไม่ชัดเจนหรือมันมีอะไรที่สงสัยอ่ะเออก็ขอเป็นแบบตัวก้อ,อยคุยกับพี่นิกกี้เองละกันแต่ว่าสหรับก้อยก็รู้ว่าจุดยืนก้อยค่อนข้างชัดเจน <c oughs> ไม่รู้ไม่รู้จะพูดอะไรมากกว่านี้ <c oughs> จริงๆมาตัดสินใจนานมากกับสิ่งที่โพสก็หลายทีที่ความพี่เราพูดคือก้อยาคนก็ตีความได้หลายแบบ ก้อยก็ไม่รู้สึกว่าอยากจะห้ามไม่ใครตีความแบบไหนแล้วแต่จะคิดเลยแต่ก้อยว่าแมสเซจที่ก้อยเลือกที่จะพิมพ์เข้าไปที่ส่งไปถึงพี่นิกกี้ก้อยว่าเขาได้รับแล้วก็เราเป็นเราเป็นเพื่อนกันอ่ะจริงๆอะไรที่มันนอกเหนือว่าอะไรที่มันนอกเหนือไปกว่านั้นคือก้อยก็ได้คุยกับเขาอยู่แล้วค่ะใช่ค่ะเมั่พี่ถามในสิง่งที่พี่ตีความว่าทังก้อยบอกว่าให้มุกอ่อนก็คือจากนี้ไปจะไม่มีการมีเทอร์นอืมพี่พี่ตีความอย่างนี้ก้อยคิดว่าโอเคก้อยก็จะใช้คำว่างี้ ถ้าคาไหนที่ก้อยไม่ได้เลือกพูดอ่ะแปลว่าก้อยบอบบปิดอันที่จะพูดคำนั้นเหมือนก้อยไม่ชอบพูดอะไรที่ตัวไม่อยากจะให้มันแรงเกินแล้วก็ไม่อยากให้มันเออเหมือนมาบีบรัดเราที่ต้องพูดคานั้นแต่จริงๆแล้วในความหมายของสิ่งที่ก้อยพิมไปอ่ะถ้าพี่จะตีความแบบนั้นส่วนตัวก้อยคิดว่าไม่ได้ผิดแต่ว่าคงไม่ใช่คําที่ก้อยจะมาพูดว่าไม่ค่ฉะงงฉันจะไม่อย่างนู้นฉันจะไม่อย่างนี้ก้อยรู้สึกว่าวิธีหรือการพูดของก้อยเท่านั้นคือสิ่งที่ก้อยอยากพูดแหละครับเมื่อกี้ก้อยบอกว่า การที่ก้อยโพสไปที่ิกกี้เข้าใจในสิ่งที่เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่านั่นเอาพูดตรงๆนะการที่เราเลือกที่จะโพสตในที่สาธารณะมันคือการที่ก้อยสเตทเมนต์ถึงจุดยืนของก้อยที่ไม่ใช่แค่บอกเขาแต่บอกบอกทุกคนแต่อะไรที่ก้อยอยากบอกเขาก้อยบอกเขาเองอยู่แล้วเอมันมันมันรู้อยู่แล้วว่าการที่เราพิมพ์เนี้ยคนจะเห็นแบบไหนแล้วนั่นคือจุดที่ก้อยเลือกแล้วว่านี่คือจุดยืนของเราเพื่อที่ คนจะได้ไม่กดดันเขาด้วยไม่กดดันเราด้วยแล้วก็รู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี็จริงๆสำหรับก้อยเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากแต่มันก็ข้าราชกัรมานานแล้วก็มีความไม่ชัดเจนในหลายๆอย่างไม่ชัดเจนในหลายๆอย่างแค่นั้นเองก้อยแค่รู้สึกว่าในวัยสามสิบของก้อยแล้วอะก้อยก้อยอยากทำอะไรให้ให้ความสัมพันธ์หรือการใช้ชีวิตของก้อยมันมันเรียบง่ายค่ะไม่ต้องมาเอ๊ะมันยังไงกันแน่เอ๊ะมันยังไงกันแน่ซึ่งแค่แค่นั้นเองก็มันก็มีแบบยืนชัดเจนอะไรประมาณ อะไรยังไงนะจ๊ะที่ผ่านไปและที่ผ่านมาพอหลายคนคาดหวังว่าจะต้องแบบว่ากลับไปเป็นเหมือนเดิมเนี้มันทำให้ก้อยใช้ชีวิตลำบากเลยก็ตามก้อยก็มันไม่ถึงกับกดดันหรอกแต่มันก้อยรู้สึกว่าก้อยเป็นคนที่เหมือนตั้งคำถามแล้วต้องได้คำตอบกับตัวเองประมาณนึงว่า เอ๊ะกับสถานการณ์ตอนนี้เราเราจะเอาอยัางไงกันแน่นะกับระยะเวลาที่ผ่านมานาะนขนาดนี้เราจะเอาอยัางไงกันแน่เราแค่ว่าเราอยากก้าวไปในวัยที่โตขึ้นด้วยความชัดเจนกับตัวเองแค่นั้นเองแล้วมันไม่ใช่แค่ชัดเจนกับตัวก้อยแต่มันคือการชัดเจนกับคนที่สัมพันธ์คนหนึ่งในชีวิตของก้อยซึ่ง,งก็เลยเลือกที่จะทำสิ่งนี้แค่นั้นเองอแต่ว่าคนนั้ก็คือชัดเจนแล้วว่ามันก็ชัดเจนในสิ่งที่ก้อยก้อยก้อยบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วพี่ถามพี่ถามมันมันมีคนเข้าใจผิดนะว่าค่อยกับนิกกี้มันจะดีเงินทำให้คนที่จะเข้ามาดูความรู้จักกับเราข้กา,ามามส่วนอ๋อหนูไม่ได้สนใจตรงนั้นเลยอ่ะออหนูรู้สึกว่าเรื่องของหนูกับพี่นิกกี้มันมันเป็นเรื่องของหนูกับเขามากๆในขณะที่ถ้าคนอื่นเขาจะเข้ามาแล้วเขาติดอันนี้ก็เป็นอะไรที่ห้ามห้ามความคิดของเขาไม่ได้อยู่แล้วหรือแม้กระทั่งไม่ว่าเขาจะเข้ามาจากฝั่งไหนก็นตามมันเป็นเรื่องที่ ที่เราจัดการเขาไม่ได้แล้วก็ไม่ใช่คอนเซิร์มไม่ไม่ใช่สิ่งที่หนูจะต้องห่วงแทนเขาแต่เป็นสิ่งที่ที่ที่เขาอาจจะต้องจัดการตัวเองเพราะว่าหนูว่าความสาคัญน,นี้ของหนูกับกับพี่นิกิมันค่อนข้างชัดเจนมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้หนูแค่รู้สึกว่าหนูไม่ได้คิดสิ่งนี้เบรดจากคนอื่น <S <S ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยคนเราคนคนจะมองเราว่านี่ยังน,นี่อยู่เลยไม่หนูแค่รู้สึกว่าตัวเราต้องการอะไรในชีวิตและเราอยากมอบอะไรให้เขาในชีวิตหนูคิดจากเขาและหนูเป็นหลัก แค่นั้นเป็นคนที่ใถามมาที่โพไปที่นิกกี้เขามีอีกแบบเขาส่งผิดใจมั้ย <c oughs> แล้วหนูกส่งผใจกลับ <c oughs> <c oughs> ใช่แล้วก็แล้วก็เหมือนเดิมค่ะถ้าสมมุติว่ามีแบบเอาน้องหมามีเรื่องครอบครัวคือคําที่หนูว่าจริงๆแล้วสําคัญและชัดที่สุดคือเพรคนนี้เป็นคนที่ถูกหนูห่วงมากที่สุดคนหนึ่งในชีวิต <c oughs> แล้วมันก็จะเป็นแบบนั้นแต่แค่มันถูกเปลี่ยนไปในรูปแบบอื่นแล้วแค่นั้นเอง ใน่าร์ตี่นี้เราห่วงอะไรับว่าอยากตอนที่เขาเสิรการหัวแตกแล้วก็เขาก็ไปเราก็ไปดึงดอกล้วว่าใช้ชีวิตได้อย่างรวาเรายังห่วงอะไรไม่มาถึง่ในฐานะที่ก็เป็นพี่เราที่สนิทก็เยอะอ่ะเช่นแบบเช่นสงการอ่ะหนูก็ถามว่าสติแล้วสมัยแล้วหนูรู้สึกว่าการที่หัวขอยออกมาเป็นเพื่อนเขาเป็นพี่น้องเขาหนูพูดได้ตรงมากเช่นแบบไปสงการหัวแต่หัวจิ้มหัวเงี้ยหนูก็ถามว่าพูดจริงตายได้เลยนะหนูก็จะบอกเขาอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งเรื่องใช้เงิน เรื่องทัศนคติแต่มันคือการที่เราเตือนแต่ว่าสุดท้ายเขาเลือกบริเวณไหนจริงๆแล้วว่าเห็นแบบนั้นเขาเป็นคนเขาเป็นคนฉลาดนะพินิกกียแล้วเขาก็รู้ว่าเขาจะเอาอะไรในในชีวิตประมาณนึงเราแค่เราแค่พูดในมุมที่เป็นห่วงเขาในบางเรื่องเฉยเเรื่องเรื่องสุขภาพหลักๆแต่ว่าถ้าในเรื่องทางเลือกของชีวิตหนูว่าเขามีเวของเขาอยู่แล้วครับ,รบอย่างที่วันนี้จะถามเรื่องเราเหงาไหมเพราะว่าเพื่อนเราก็มีคี่เราเหงาไหมหนูเริ่มหนูเริ่มจัดการทุกอย่างได้ดีขึ้น,นเป็นอย่างมาก เพื่อนก็ไปฮันิมูแล้วเพื่อนคนหนึ่งก็ไปแล้วแล้วก็พี่เห็นว่าพี่น่าจะเห็นว่าหนูทํางานเยอะมากหนูรู้สึกว่าการที่หนูใช้พลังกับการที่ไปลงกับงานหนูเพิ่งออกเพลงหนูเพิ่งทำนู่นทำนี่หนูรู้สึกว่าเออการอยู่คนเดียวในแล้วใช้เวลากับตัวเองมากๆมันก็เป็นอีกแบบอะค่ะแล้วมันก็มีเพื่อนโสดอีกเยอะที่ไม่ใช่แค่เราอย่าเพิ่งไปไหน ยังมีเพื่อนโซดีหลายคนใช่ประมาณนั้นค่ะแต่เพื่อนออกสื่อมีแฟนทุกหมดทุกคนเลยนะยังยัง,ย,งยังกลุ่มเรามีคนที่ไม่มีอยู่เป็น L G B T Q <อ>ก็ <c oughs> มีคนออกันเลยเองเรเาก็พูดเออเพลนนั้นแต่ว่าก็แต่ก้อยว่าอืมก็มีแม่ก็มีหมาก็มียายก็ยมีหลายหลายอย่างที่ก้อยว่ามัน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 ทำแล้วก็เออคือถ้ามีก็ดีอ่ะแต่ถ้าไม่มีก็ก็ว่าก็ยังมีโฟกัสมีอะไรทำแต่พี่คาดแบบพอที่จะก้าวเขาบอกว่า จีจ้าออแอเหรอคะจีจ้าออจีจ้าออแอก็คงมีบ้างแต่ว่าถามว่าจริงจังแล้วก็อยากรีบมีแฟนไหมก็บอกเลยว่าไม่ไม่อยากยังคะ่ะเม่ไม่ถามในสเตตัสที่ก็อยู่ตรงการลางเราสองคนพลังความ,ม,ม,มรักที่ท่าสูงอย่างดีเวลร์เรตกับดีเนี่ยมันมันรู้สึกยังไงบ้างแบบมันได้รังศรีไหมหรือว่าเฮ้ยเพราะเพราะสองเพราะต้งสองคนนี่ก็คือแบบที่สุดก็ถ้าติดลำนะจะไปทางฝั่งวีกับเก้าพอบ้านเนี่ยก็จะเป็นบ้านที่แบบ วันนี้เธอสวยจังเลยวันนี้เธอก็หล่อจังเลยเธอลองเพลงชงกันอยู่นั่น,นะอะแต่ใกใช่ในขณะที่มีกับดีมจะค่อนข้างปกติจะใช้ชีวิตง่ายๆแต่บ้านเนี่ยเขาจะเป็นบ้านแบบอวันแล้วไปแล้วจะมีบางชิวๆแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เวลาอยู่กับเพื่อนก็มีความสุขค่ะเพราะว่า ไม่ได้ชีดเขาว่าหืมเป็นแฟนกันแต่ว่าทั้งมีแล้วก็ทั้งเก้าเป็นเป็นเพื่อนก้อยอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยจอยแต่แต,ตอนนี้ไม่มีเราก็ Happy แฮปปี้กับชีวิตสดจริงๆอยูก็แฮปปี้แฮปปี้นะแฮปปี้คือถ้ามีเข้ามาคุยกันรู้เรื่องก็ดีไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหจะจะคลองโสดไปตลอดแต่ว่าถ้านะวันนี้มันยังไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบนี้โอเคแฮปปี้ดีค่ะอ่มีคือแจ้งให้คุณบอทราบด้วยว่าอย่าไปไหนตอนนี้ใครได้มฉันต้องไปก่อนอ จะไปก่อนเนะอาก็ยินดีแหละแต่ก็ไป่พูดพูดฟังอย่าอย่าเพิ่งรีบ <c oughs> อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบครับตอนนั้นเฮ้ <c oughs> อเดี๋ยวก็เหนื่อยด้วย <c oughs> ครับเดี๋ยวเดี๋ยีไปก่อน